สวัสดีครับ พบกับท่านผู้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งครับกับธรรมชาติบำบัดนะครับ ซึ่งได้พูดคุยกันหลายๆเรื่องหลายราวนะครับ หลายมุมหลายแง่นะครับ ที่จะนำมาเสนอให้กับท่านได้รับทราบนะครับ อาจจะเป็นแนวทางหรือเป็นประโยชน์ในการที่หลายๆท่านนะครับ จะนำไปใช้ในแนวทางในการที่จะดำเนินชีวิตนะครับ ให้ชีวิตนั้นสามารถที่จะอยู่ใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุดนะครับ ผลสุดท้ายนั่นก็คือเพื่อต้องการที่จะให้มีสุขภาพที่ดีขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นแนวทางนะครับที่ได้นำเสนอมาเป็นตอนตอนตอนนะครับ ให้กับทุกท่านได้มีโอกาสได้ รับรู้นะครับ ก็อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ซึ่งก็จะได้นำเสนอกันเป็นตอนอย่างนี้นะครับ ซึ่งในครั้งนี้นะครับก็จะพูดคุยกันถึงเรื่องของอาหารกับโรคภัยไข้เจ็บ นะครับ อาหารเรียกว่าอันนำนะครับ เพราะว่ามันถูกกิน และเพราะมันกิน ผู้กิน นะครับ อันนี้พูดถึงในคัมภีร์อุปนิษัทนะครับ ได้กล่าวเขาไว้ นะครับ อาหารให้ชีวิตให้สุขภาพที่ดี แต่อาหารก็ทำให้เกิดโรคได้ หากมีการบริโภคอย่างไม่เหมาะสม หากนับอาหารที่บริสุทธิ์เป็นยารักษาโรค อาหารขยะทั้งหลายก็คงเปรียบได้กับยาพิษ เห็นได้จากทุกวันนี้นะครับ ผู้คนเจ็บป่วยเพราะวิถีการกินอยู่ที่ไม่ถูกต้องกันมากมายเลย คนจนอาจตายเพราะไม่มีอาหารกิน แต่คนมีเงินนั้นทั้งที่มีอาหารให้เลือกมากมาย แต่อาจตายเพราะเลือกกินไม่เป็น เมื่อกินอาหารที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพเข้าไปแล้วนี่นะครับ กระบวนการของร่างกายไม่สามารถขจัดพิษออกมาได้หมด แต่เราก็ยังคงลำเลียงอาหารที่เป็นพิษเข้าสู่ร่างกายอย่างต่อเนื่อง ในที่สุดร่างกายจะสูญเสียความสามารถในการขับของเสียเหล่านั้นที่สะสมอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกาย เมื่อขับออกมาด้วยกระบวนการต่างๆไม่ทัน อวัยวะภายในทั้งหลายนะครับ เช่น หัวใจ ตับ ไต ก็จะกลายเป็นแหล่งกักเก็บพิษร้าย เช่น มะเร็ง เบาหวาน ไซนัส ไตวาย เป็นต้น การกินอาหารอย่างผิดๆก่อให้เกิดโรคมากมาย เช่น กินอาหารที่มีแคลอรี่และไขมันสูงเกินไป นอกจากจะทำให้อ้วนแล้ว ยังเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ ไขมันในหลอดเลือดสูง ไขข้ออักเสบ อัมพาต ไปจนกระทั่งโรคมะเร็ง หากกินแป้งขัดขาว ข้าวขาวและน้ำตาลทรายขาวจะทำให้เกิดโรคหลอดเลือดแข็งตัวและมะเร็งลำไส้ ในสังคมตะวันตกนั้นการแพร่ตัวของมะเร็งเป็นไปพร้อมๆกับการเปลี่ยนแปลงทางอาหาร ยกตัวอย่างสหรัฐอเมริกาในค.ศ. 1830 มีเพียง1ใน50ของประชากรอเมริกันที่เป็นมะเร็งตาย ครั้นขึ้นศตวรรษใหม่ปรากฏว่า1ใน27ของคนอเมริกันตายเพราะโรคนี้แสดงว่าตายเพิ่มขึ้น1 27 คนมี1คนที่ตายด้วยโรคนี้ แล้วต่อมาตัวเลขก็สูงขึ้นเป็น1ใน5หมายความว่า5คนตาย1คน เพราะในระยะเวลาดังกล่าวแบบแผนการกินอาหารของคนอเมริกันเปลี่ยนแปลงไปมาก จากข้าวกล้องเมล็ดธัญพืชไม่ขัดขาวผักถั่วมาเป็นเนื้อนมเนยไข่และน้ำตาลพร้อมกับอาหารกระป๋องอาหารสังเคราะห์อาหารขยะ ในช่วงที่เกิดภาวะขาดแคลนอาหารเมื่อสงครามโลกครั้งที่1และ2นั้น เนื้อนมเนยไข่เป็นของหายาก ทุกคนต้องกินขนมปังสีน้ำตาลกินข้าวโอ๊ตข้าวบาเล่และพืชผักที่พอที่จะปลูกได้ผลปรากฏว่า ชาวยุโรปตายเพราะโรคมะเร็งน้อยลงอย่างมาก East West Foundation แห่งเมืองฟิลาเดลเฟีย สหรัฐอเมริกาค้นพบว่า ชาวอเมริกันที่บริโภคเนื้อสัตว์เป็นหลักรวมทั้งข้าวขาวแป้ง ผักในหีบห่อน้ำตาลและสารเคมีทั้งหลายเหล่านี้ ทำให้การเจ็บป่วยด้วยโรคที่เกิดเพราะภูมิต้านทานร่างกายเสื่อมลงทุกปีมีจำนวนมากขึ้น ปัจจุบันคนไทยมีวิถีชีวิตตามอย่างคนตะวันตกมากเข้าไปทุกที รวมทั้งเรื่องอาหารการกิน ร้านอาหารจานด่วนมีเกือบทุกมุมเมือง เราเคยกินข้าวน้ำพริกผักสด ก็เปลี่ยนเป็นกินแฮมเบอร์เกอร์พิซซ่าไก่ทอดมันฝรั่งทอด เราไม่ได้กินเพื่ออยู่เสียแล้ว แต่กินตามแฟชั่นตามโฆษณากินตามคนอเมริกัน ชีวิตที่ฉาบฉวยทำให้เรามองข้ามเรื่องการดูแลตัวเอง สุขภาพคนเมืองจึงแย่ลงเรื่อยๆไม่ว่าจะความดันโลหิตมะเร็งหัวใจ ต่างเป็นผลจากการใช้ชีวิตและการกินอาหารที่ผิดกฎธรรมชาติ ดังคำกล่าวที่ว่า เราเป็นตามที่เรากิน ภาษาอังกฤษว่า you are what you eat เมื่อกินอาหารเร็วๆจะหวังสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงได้อย่างไร